เปิดดวงลัคนาราศีมีนประจำเดือนเมษายนนี้ เป็นเดือนที่ดาวการเงินเริ่มขยับ ส่งผลให้รับทรัพย์ก้อนโต และดาวราหูจะอยู่กับเราเป็นเดือนสุดท้าย เตรียมตัวพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโพยภัย เตรียมเฮกันได้เลย สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมีนทั่วไทยและทั่วโลกทุกท่านเลยนะครับ อี พี นี้ครับ ได้เวลาแล้วครับ มาฟังคำพยากรณ์เดือนเมษายนครับ เนี่ยจะถึงแล้วนะครับ มันจะได้รู้ว่าเกิดอะไรก่อน จะได้ไปลงมือทำวางแผนก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ เราจะได้รอดก่อนไงครับ และที่สำคัญครับ ดาวราหูเนี่ยได้สถิตอยู่กับตัวเราชาวมีนเนี่ยมาเกือบสองปีแล้วนะครับ และเดือนหน้าจะได้เวลาย้ายครั้งยิ่งใหญ่แบบสุดๆเลยครับ และอาจารย์เกตเทวาก็ได้ทำคลิปหน้าปกแบบนี้นะครับ ยอดวิวทะลุหลักหมื่นไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้ดูไปดูได้เลย เพราะอาจารย์ดูทายลึกถึงวันเกิดและดาวราหูตอนเกิดครับ แปะลิงก์ไว้มุมขวาบนเข้าไปฟังกันได้เลยนะครับ อ่า และที่สำคัญก็มาฟังคลิปนี้กันต่อครับว่าเมษายนเนี่ยจะเป็นเช่นไรนะครับ ในห้าเรื่องนี้แบบละเอียดนะครับ เรียกว่าฟังจบเนี่ยไปวางแผนชีวิตดีๆได้เลยนะครับ อ่ะ เรื่องที่สำคัญครับ ชาวมีนก็คือการเงินและโชคลาภ ก็แน่นอนครับ ดาวอังคารดาวการเงินครับ ในช่วง สาม สี่ ห้า เดือนที่ผ่านมาเดินถอยหลังวิปริตครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าใครที่ดาวการเงินเดิมไม่ได้ ไม่ค่อยได้มาตรฐาน ไม่ค่อยได้ตำแหน่งในทางโหราศาสตร์เนี่ย มีเกณฑ์เขา ที่จะหนักจะเหนื่อยที่จะขาดเงินช็อตเงิน ยึกยึกยักยักเงินไม่ค่อยเข้าอะไรอย่างนี้นะครับ แต่หลังวันที่หนึ่งเมษาไปแล้วก็ต้นเดือนเลยครับ ดาวอังคารการเงินขยับย้ายแล้วครับ และเตรียมเดินหน้าวันที่เก้าเมษาอีก โอ้โห แปลว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับ การเงินการทองจะเริ่มไหลลื่นนะครับ เริ่มหามาได้มากขึ้นเรื่อยๆ อ่า ขอให้กล้าแข่งขยันครับ ก็จะดีนะ ข้อแรกนะ อ่า เพราะฉะนั้นการเงินเริ่มขยับเริ่มดีขึ้นนะครับ หาเงินหาทองได้มากขึ้นนะครับ สองดาวอาทิตย์ครับ วันที่สิบสี่เมษายนครับ ย้ายเข้าเรือนการเงิน แล้วมีตำแหน่งมหาอุด อุดแปลว่ามาก แปลว่าเยอะ นี่ไงก็จะได้อีกมาก ได้อีกเยอะเลยนะครับ ในช่วง สิบสี่ เมษาไปแล้วครับ ชัดเจนเลยนะ ดาวอาทิตย์ก็คือไปดีลกับผู้ใหญ่ ไปเจรจากับคนใหญ่ๆโตๆ แต่งกายแต่งตัวให้ดีให้ดูสดใสสว่างมีออร่า เพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวแห่งความแสงสว่าง ดาวอาทิตย์ท่านโคจรเป๊ะตลอดไม่มีเดินวิปริตพักองศาเห็นไหมนั้นถ้าเราทำอะไรถูกต้องชัดเจน แต่งกายแต่งตัวดีบุคลิกภาพดีพูดจาดี โอ้โห มีความรู้ความสามารถด้วย ได้เงินอย่างแน่นอน นาทีนี้ที่ผ่านมาเราก็มีความรู้ความสามารถนะ ทำดีมาตลอดแต่ไม่ค่อยได้ไง เพราะดาวยังไม่มานะ แต่ตอนนี้มาแล้วครับ เห็นไหม การเงินก็เดินหน้า ก็ย้ายตั้งแต่หนึ่งเมษายน สิบสี่เมษายนได้อีกเปาะหนึ่งเลยนะ โอ้โห เพราะฉะนั้น รีบทำรีบลุยกันได้เลยนะครับแต่แน่นอนครับดาวราหูยังอยู่กับเราไงก็มีบ้างครับที่จะมีอุปสรรคที่มันจะต้องเหนื่อยต้องทำเป็นสองเท่าสามเท่าอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะได้มาเห็นไหมแต่บอกข่าวดีก็คือเดี๋ยวราหูเดือนหน้าก็จะย้ายแล้วครับอ่าพอย้ายเราก็หลุดแล้วไงพ้นเคราะห์พ้นกรรมพ้นโศกพ้นโพยไปแม่ก็ดีใจด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเจออะไรอีก อีกครั้งหนึ่งในเดือนนี้ก็ คิดซะว่าเป็นเดือนสุดท้ายแล้วจะไม่เจอแล้วนะครับเตรียมเฮกันดังๆได้เลยนะอันนี้อยากจะฝากบอกเลยนะครับ อ่าและที่สำคัญดาวพุธครับวันที่สิบเอ็ดเมษายนครับ โคจรมาทับพระราหูในราศีเกิดเราเข้าเกณฑ์พุธอันธพาลวิวาทราหูไงเพราะนั้นก็ต้องฝากหน่อยเรื่องการตุกติกการฉ้อโกงแก๊งคอเซ็นเตอร์นะครับหรือคนมาหลอกลวงหรือสแกมเมอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยถ้าจะมีก็เดือนสุดท้ายหรือจะมีคนมาดิสเครดิตมีคนมานินทา มีคนมาหลอกลวงเชื่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็มีสิทธิ์เจอไงก็ทักทักไว้แล้วใช่ไหมเราก็ถ้ามีอะไรแปลกๆ เอส เอ็ม เอส แปลกๆก็ไม่ต้องไปเชื่อ เนี่ยมีคนมาชวนลงทุนก็ไม่ต้องลงก็รอดทำด้วยตัวเองเลยเพราะตอนนี้ดาวอังคารก็ดาวตัวเองก็เดินเดินหน้าใช่ไหมย้ายอยู่ในมุมที่ดีอยู่ในภพปุตตะอีกปุตตะแปลว่าโปรเจกต์ไงก็โปรเจกต์โครงการงานต่างๆก็จะมีเข้ามาแล้วเห็นไหม เดี๋ยวมันก็ไปต่อได้นะครับเออเพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆนะอย่าไปหลงกลจะมีใครมาหลอกเราหลังสิบเอ็ดเมษายนเนี่ยอย่าไปเชื่อแต่พอเข้าพฤษภาโอ้โหเริ่มหลุดเลยนาทีนี้นะครับอ่าต่อมาราหูยังอยู่ในเรือนตัวเราใช่ไหมถ้าทำเกี่ยวกับออนไลน์ไฮเทคเทคโนโลยีก็มีเกณฑ์จะได้เงินได้ทองอ่าอันนี้ก็โดดเด่นนะแล้วดาวศุกร์อีกหนึ่งดวงครับก็ยังทับตัวเราอยู่นะดาวศุกร์เป็นดาวโภคทรัพย์เป็นดาวของกินเป็นดาวอาหารเป็นดาวความสวยความงามเป็นดาวแห่งการเดินทางติดต่อเห็นไหมก็มีเกณฑ์พวกนี้ก็ไปได้เลยนะครับนะหรือจะได้กินอะไรอร่อยๆโดยเฉพาะหลังยี่สิบสามเมษายนครับ ดาวศุกร์เดินหน้านะครับได้ตำแหน่งมหาอุดในตัวเราโอ้โหแปลว่า มีเกณฑ์ครับจะได้ สุขสมอารมณ์หมายได้กินได้เที่ยวได้เดินทางได้ทำอะไรและประสบความสำเร็จก็คือพูดง่ายดีตั้งแต่หนึ่งเมษายน สิบสี่เมษายนแล้วก็ยี่สิบสามเมษายนครับแหมดูโดดเด่นดีเหลือเกินนะครับและดาวเกตอีกหนึ่งดวงเนี่ยดาวเกตที่ผ่านมาเล็งเรามาสองเดือนบางทีมันก็ปั่นป่วนได้นะอ่าแต่พอดาวเกตย้ายออกไปเห็นไหมก็ไม่ปั่นป่วนแล้วเราเริ่มอยู่ในสภาวะที่นิ่งขึ้นทำอะไรก็มีเกณฑ์จะได้เยอะขึ้นครับอ่า แล้วต่อมาในเรื่องโชคลาภครับ ก็คือดาวเสาร์เห็นไหม ดาวโชคลาภเราตอนนี้ไปเล็งกับดาวเกตครับเพราะนั้นต้องทายเลยครับว่าจะได้โชคจากเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฝันแม่นออกตรงครับ อ่าเพราะนั้นก็ไปทำบุญทำทานไปไหว้เทพไปขอเลขดีๆจากเทพก็ได้ไปจุดธูปเทพอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เราเคารพนับถือได้ทุกองค์เลย นะก็จะมีสิทธิ์ได้แสดงว่าถ้าได้โชคเนี่ยเทพบันดาลให้นะครับหรือไปทำมาหากินอะไรก็ตามจังหวะนี้ก็จะมีก็จะดีขึ้นนะครับตรงจุดนี้เนาะและข่าวดีก็คือดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนลาภะ เดี๋ยว เดือนหน้าครับจะย้ายมาทับตัวเราเรียกว่าโชคหล่นทับ รับเต็มๆเลยนะอ่าแต่จะมาเดือนไหนเนี่ยเดี๋ยวไปฟังกันต่อหรือเดี๋ยวอาจารย์จะทำคลิปดาวเสาร์ย้ายครับแบบละเอียดเลยนะครับตามวันเกิดตาม ดาวเสาร์ตอนเกิดดาวกระทบดาวอะไรแบบนี้นะโอ้โหรับรอง กดติดตามไว้เลยนะได้ฟังแล้วจะถูกใจมากๆนะครับ ช่วงนั้นแหละโชคลาภจะมากันรัวๆๆๆเลยเออบอกอย่างนี้เลยอดใจรอเดือนพฤษภาโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตมีมาแน่นะครับตรงนี้ นะอ่าอันนี้ก็เป็นภาพตรงนี้ก่อนส่วนการงานครับ การงานการเรียนการเขียนการอ่าน แน่นอนครับดาวพฤหัสเป็นดาวสัมพันธ์กับงาน ก็ถ้าจะมองว่าเอ้ยเจอดาวมฤตยูแล้วมันปั่นป่วนแล้วมันไม่ค่อยได้ดังใจก็จะบอกว่าเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนสุดท้ายเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเดือนพฤษภาคมดาวการงานดาวพฤหัสก็จะเดินหน้าย้ายได้ปทุมเกณฑ์ได้อุดมเกณฑ์โอ้โหเยอะแยะไปหมดเห็นไหมก็เดี๋ยวก็ทำคลิปไว้อีกอะเจาะลึกถึงวันเกิดดาวเกิดอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็ติดตามได้เลยนะครับ แต่เดือนนี้ก็เห็นได้ชัดแหละว่าอ่าถ้าตั้งใจขยันสู้ลุยก็มีเกณฑ์จะผ่านได้นะครับงานต้องมีเดินทางพบปะเจรจาติดต่อพูดคุยคนเยอะๆไปเข้าสังคมไปเข้าสัมมนาไปประชุมออนไลน์อะไรเงี้ยมีตติ้งไปเลยนะครับจะประสบความสำเร็จนะครับตรงจุดนี้เนาะเอองั้นก็ลุยสิครับแต่ก็ระวังหน่อยมีพุธกับราหูไงระวังเครื่องมือสื่อสารมีปัญหาโทรศัพท์แห้งหายซ่อมหรือกำลังทำงานผ่านคอมอ้าวลืม save หรือไฟดับหรือแผ่นดินไหวเห็นไหมมันเลยไม่ได้ save โอ้โหมันข้อมูลเสียหายหรือระวังไวรัสเข้าเรียกค่าไถ่อะไรวะซอฟต์แวร์อะไรนั่นน่ะ แปลกๆอย่าไปกดนะอย่าไปกดลิงก์อะไรแปลกๆเดี๋ยวมีผลต่อการงานเราได้ นะเห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้างานเราเนี่ยผมดูแล้วจริงก็ไม่ได้ไม่ได้ดูจะแย่อะไรหรอกนะมันก็ไปในทางไปได้เรื่อยๆแหละ นะแต่ว่า ถ้ามันมีอะไรไม่ชอบไม่ถูกใจอึดอัดเครียดอะไรต่างๆบอกเลยนะครับเดือนนี้ the last month เดือนสุดท้ายครับ ทั้งงานทั้งความรักทั้งการเงินทั้งโชคเดี๋ยวเดือนหน้ามันจะพลิกมันจะเปลี่ยนเป็นหน้ามือเป็นหลังมืออ่าให้เข้าใจตรงกัน ส่วนการเรียนก็บอกแล้วถ้าเราตั้งใจเรียน ขยันอ่านเยอะๆมีเกณฑ์จะสอบติดอยู่นะครับ ต่อมาเรื่องความรักนี่แหละที่ยังดูไม่โดดเด่นเห็นได้ชัด เพราะช่วงเวลาที่ฟังอยู่นี่ดาวคนรักก็อยู่ในเรือนวินาศ แต่พอวันที่สิบเอ็ดเมษายน ดาวคนรักก็ดาวพุธดาวพุธก็มาเจอพระราหูพุธอันธพาลวิวาทราหูนะก็อาจจะทะเลาะกันอาจจะจับได้ว่าไปมีคนอื่นมีกิ๊กมีกั๊ก อะไรอย่างเงี้ยมีมือที่สามอ่าเพราะนั้นต้องระมัดระวังนะครับเรื่องความรักแต่ดูทรงแล้วก็จะเป็นเดือนสุดท้ายเช่นเดียวกันเดี๋ยวพุธกับราหูก็จะแยกออกจากกันนะครับ ก็เรียกว่าความรักจะดีขึ้นในเดือนพฤษภาคมแหละแต่เดือนนี้ถ้ามีคู่ก็โสดไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งเชื่อใครใครมาพูดใครมาหว่านล้อมจะให้นู่นให้นี่นะต้องมาอยู่กับฉันนะหรือเดี๋ยวจะให้เงินสิบล้านนะต้องโอนมาแสนหนึ่งล้านหนึ่งก่อนเนี่ยไอ้เงี้ยโดนแน่นอนนั้นมีเรื่องคู่มีแฟนทิพย์ไปก่อนนะถ้าเป็นคนโสด แล้วก็มีอย่างนี้ด้วยนะพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักเมาเสพโสมจนสมสารเลยนะแสดงว่าจะไปที่ไหนกันสองต่อสองนะถ้ายังไม่ได้เป็นแฟนกันเพราะมันจะมีเกณฑ์ไปโดนล่อลวงโดนปั้มโดนอะไรได้และสุดท้ายเขาก็ทิ้งเราหรือไม่เขาก็ไปมีคนอื่นอะไรแบบเนี้ย เห็นไหมเตือนแล้วจะได้ไม่โดน อ่าหรือบางทีก็ใจอ่อนอะไรอย่างนี้ อืม หรือสอง ถ้ามีคู่พากันไปเปลี่ยนบรรยากาศไปเที่ยวทะลงทะเลอะไรก็ได้เลยเพราะพุธศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำไงไปที่ไปน้ำน้ำแล้วมันจะ ใจฟูมันจะมีความสุขมันจะ happy อะไรอย่างนี้ก็ได้อ่าเห็นไหมนี่ก็บอกทางแก้ไปเปลี่ยนบรรยากาศก็บางทีอยู่ด้วยกันนานๆเดี๋ยวทะเลาะกันอีกก็ไปเที่ยวก็จะไม่ค่อยทะเลาะหรือสองถ้ารู้ว่าจะทะเลาะก็ต้องพูดค่อยจานะอย่าไปแบบใส่กันเยอะช่วงนี้ต้องพูดจากันดีๆพูดจาอ่อนหวาน service เยอะๆเนี่ยก็จะผ่านได้คือพูดง่ายถ้าเป็นคู่กัน ก็จะผ่านได้แต่ถ้าไม่ใช่ก็มีเกณฑ์จบเลิกลาหย่าร้างก็ว่ากันไปนะครับก็ดูแลตัวเองหน่อยนะเรียกว่าเดือนสุดท้ายจริงๆในทุกๆเรื่องเลยเงินงานความรักนะครับ ส่วนในเรื่องครอบครัว เอ้าก็ดาวเจ้าเรือนพันธุ ก็ดาวพุธอีกแหละเห็นไหมระวังขับรถไปเฉี่ยวไปชน นะครับ ประกันอย่าให้ขาดอ่าหรือเกี่ยวกับทางด้านของใช้ภายในบ้านน้ำรั่วน้ำซึมอะไรอย่างนี้นะครับท่อน้ำตันมีปัญหาน้ำไม่น้ำไม่ไหลอย่างนี้เออ อ่าอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหไปดูแลเลยหรือเรื่องอื่นๆก็ได้ฟืนไฟ เราดูหมดนะครับเพราะดาวบ้านไปเจอคู่ศัตรูคนในบ้านเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็ดูแลกันดีๆ หรือลูกหลานป่วยอีกก็ได้นะครับมันได้หมดเพราะดาวอังคารการเงินไปอยู่ในเรือนปุตตะปุตตะแปลว่าลูกก็แปลว่าเอออาจจะมีรายจ่ายเกิดขึ้นเกี่ยวกับลูกนะก็ดูแลกันดีๆนะครับหรือลูกป่วยเนี่ยต้องพาเข้าโรงพยาบาลเนี่ยก็ได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความรักครอบครัวดูแลเยอะๆหน่อยนะอันนี้ดูทรงแล้วมันจะเหนื่อยเหมือนกันแต่ถ้าเป็นเรื่องงานเรื่องเงินดูแลไปได้นะครับในเดือนเมษายนนี้นะครับ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ดูแล้ว ดาวจริงๆก็เดินหน้านะดาวประจำตัวเราก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกแต่มีพุธกับราหูไงระวังคำพูดแล้วกันพูดดีเป็นสีแก่ปากพูดมากปากมีสีอ่าหรือพูดผิดชีวิตเปลี่ยนหรือไปคอมเมนต์ผิดชีวิตเปลี่ยนหรือไปคอมเมนต์ในในในเพจเขาสุดท้ายเขาก็เรียกร้องค่าเสียหายได้เพราะนั้นอย่าไปคอมเมนต์อะไรลบๆนะครับอย่าไปด่าใครเดี๋ยวคุณอาจจะต้องขึ้นศาลหรือคุณอาจจะต้องจ่าย ต้องเสียเงินเสียทองอันนี้ไม่คุ้มนะครับบอกไว้ก่อน นะเนี่ยถ้ารู้ก่อนอย่างเงี้ยเราก็ไม่ทำถึงเวลาก็อดใจไว้อาจารย์เกตเทวาบอกไว้แล้วไม่งั้นไป ใส่ยับเลยสุดท้ายเขาว่าอ่ามาฟ้องร้องคุณมาหมิ่นประมาทอ่าโดนแล้วเสียเงินอีกเห็นไหม เรื่องนี้แหละแล้วสองก็เรื่องแผลในช่องปากกัดฟันกัดลิ้นอะไรอย่างเงี้ย นะช่องท้องลำไส้บ้างเล็กน้อยเนี่ยก็ดูแลสุขภาพหน่อยก็แล้วกันนะครับสุดท้ายครับเลขนำโชคครับสามหนึ่งหกสองครับขอให้ชาวมีนเฮงๆรวยๆนะและถ้าใครอยากดูดวงแม่นๆกับอาจารย์เกตเทวาไปฟังต่อให้จบจะมีบอกว่า ค่าครูเท่าไหร่ดูแล้วได้อะไรบ้างต้องทำยังไงนะครับแล้วก็มีภาพรูปดวงเราเองครับมีติดตัวติดมือถือไว้ดีอย่างไรฟังตามนี้ได้เลยครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ แน่นอนครับใครฟังแล้วชอบแล้วใช่ถูกใจแม่นตรงนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe นะโดยเฉพาะกระดิ่งครับกระดิ่งนี่คือจะ ต้องกดด้วยนะครับเพราะจะส่งคำทำนายไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อนครับถ้ามีปัญหาอาจารย์เกตเทวาบอกทางแก้จะได้รอดก่อนครับแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆได้เลยแล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับอาจารย์เกตเทวาอ่านทุกข้อความครับแสดงความเห็นมาได้เลยแล้วก็กดแชร์นะครับโดยเฉพาะข้างปุ่มกดแชร์ครับมีปุ่ม Super Thanks ครับขอบคุณมาในระบบก็ได้นะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันก็ยินดีนะครับหรือจะขอบคุณ นอกระบบหรือขอบคุณตรงๆกับอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับก็ โอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีตามนี้เลยนะครับเลขที่บัญชี เก้า แปด สอง สี่ แปด สอง สาม หนึ่ง ห้า แปด นะครับก็จะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่โอนมานะครับตรงนี้และแน่นอนครับ ท่านใดนะครับที่สนใจอยากดูดวงชะตาส่วนตัวของเรานะครับ อาจารย์เกตเทวายินดีครับและที่ทายไปนะครับอาจารย์ทายจากวงกลมดาวนอกก็คือดาวจรนั่นเองนะครับถ้าจะให้แม่นยำลึกๆละเอียดละเอียดวางแผนชีวิตได้ครบสามร้อยหกสิบองศานี่ต้องดูดาวตอนเกิดด้วยนะครับก็คือต้องมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับอ่าก็จะได้ภาพกรอบสีน้ำเงินนี้นะเป็นรูปดวงเราเองนะครับอาจารย์ก็จะดูดาวเกิดสิบดาวจรสิบอีกสิบสองเรือนภพนะครับและช่องขวามือก็เป็นทักษามีเดชสีมูลละอีกแปดช่องครับแล้วก็ฤกษ์เกิดครับทริโถมัทโนภูมิปาโลราชาฤกษ์อีกเก้าฤกษ์ครับรวมแล้วมีความเป็นไปได้นะครับในชีวิตคนคนหนึ่งมากกว่า แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย แบบครับหรือจะเรียกว่าหลักแสนแล้วก็ได้ครับแต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับอยู่ที่หลักร้อยครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจอย่าช้าครับ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับแล้วก็ทำการจองมาได้เลยครับอาจารย์เกตเทวาดูดวง full time ครับเพราะฉะนั้นรับประกันได้ดูภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวโดนหลอกโดนโกงนะครับ จองมาได้ดูอย่างแน่นอนจัดให้นะครับวางแผนชีวิตแบบละเอียดละเอียดกันได้เลยนะครับ และตรงนี้ครับมีรีวิวสั้นๆครับให้ทุกท่านได้แม่นใจเข้าไปอีกนะครับ เคสนี้ครับขอบคุณมากเลยนะครับดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาแล้วประทับใจมากอาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตอยู่เป็นปัจจุบันเห็นไหมจะทักมาก่อนเลยนะครับแบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับแถมยังให้คำแนะนำละเอียดละเอียดอีกเยอะเลยถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบๆครับแต่บอกแล้วครับผมไม่รีบผมละเอียดละเอียดครับเจาะลึกกันไปเลยประทับใจสุดๆเลยค่ะเห็นไหมขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะนะนี่คือท่านแรกนะครับ อ่าท่านที่สองครับ เนื่องจากอาจารย์เกตเทวาดูอ่ะ จะมีสีมงคลกับตัวเลขมงคลเลขพารวยครับ ท่านนี้ก็เลยบอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกครับวันนี้แฟนโอนเงินก้อนใหญ่มาให้เลยค่ะเห็นไหมครับถ้าเราได้ใช้ตัวเลขดีๆที่ตรงกับดวงเราชีวิตเราครับรับประกันเลยครับสิ่งดีๆเงินทองจะเจริญรุ่งเรืองไหลมาเทมาได้ง่ายขึ้นนะครับหรือถ้าเกิดอุปสรรคติดขัดอะไรก็จะผ่านได้รวดเร็วมากขึ้นเจอก็ไม่เยอะนะครับแต่เรื่องดีๆจะมาหาเราได้ไวมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจองมาได้เลยนะครับ
แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ
อ่าและตอนนี้ครับจับตาการตลาดสายมูครับเรียกว่ามาแรงมากนะครับ เรียกว่าสายมูอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะครับอาจารย์เกตเทวาก็เลยรับดูดวงนอกสถานที่หรือออกอีเวนต์สายมูไปพูดไปบรรยายเรื่องดวงเพื่อเรียกลูกค้าให้กับท่านได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านก็จะมามากขึ้นมามากขึ้นก็ท่านก็มียอดขายมากขึ้นนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเราจะสำเร็จร่ำรวยไปด้วยกันนะครับอย่างภาพตัวอย่างก็ออกอีเวนต์ Isuzu Mu X มานะครับก็ได้ไปบรรยายและดูดวงให้กับคนที่จองรถโอ้โหเพราะนั้นจองกันเพียบเลยครับขายรถดีมากนะครับเพราะนั้นถ้าท่านอยากได้แบบนี้อย่าช้าครับ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าพิมพ์ว่า ออกอีเวนต์สายมูมาได้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วครับอย่าลืมครับรับชมวิดีโอถัดไปที่เหมาะสมกับคุณที่คัดสรรมาให้อย่างดีแล้วนะครับไปชมกันต่อได้เลยนะและท่านใดอยากรู้ลัคนานะครับฝากวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์เกตเทวาจะมาตอบให้แล้วก็ไปฟังลัคนาของท่านก็จะได้แม่นยำมากนะครับและอย่าลืมครับกด ติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้และรอดก่อนครับแล้วพบกันครับอาจารย์เกตเทวา